โอเค มาดูการปรับสภาวะแวดล้อมก่อนการเขียนแบบก่อนนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะทำการตั้งหน้าต่างพวกนี้นะครับ ให้สามารถที่จะใช้งานได้ก่อนนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ มาที่หัวข้อ Windows ก่อน นะครับ แล้วก็มาที่ Model Info นะครับ ผมกดไปที่ Unit ก่อน นี่นะฮะ Unit นะครับ ให้แน่ใจว่ามีการตั้งค่าพวกนี้ถูกต้องนะครับ คือตัวหลักๆ ผมจะโฟกัสไปที่ตัวหลักๆก่อนนะครับ ผมส่วนตัวไหนที่ไม่ได้เน้นหรือว่าไม่ได้สำคัญอะไรต่างๆ ผมจะข้ามไปก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ การตั้งค่าตรงนี้มันจะเป็น decimal อันนี้ค่า default อยู่แล้ว เพียงแต่ที่ต้องคำดูนะครับ ก็เผื่อในนะเผื่อเครื่องมันมีการตั้งไว้ก่อนหน้าน้องที่น้องๆจะเข้ามาใช้งานนะครับ อันนี้ในกรณีที่ ไปทำเครื่องของบริษัทนะครับ decimal อันนี้เป็นเลขฐาน 10 นะครับ ผมหน่วยก็เมตรนะครับ อันนี้ก็ตามค่านี้นะฮะเมตรกำลัง2นะครับ ในส่วนของ volume ก็ เมตรกำลัง3นะครับ แล้วก็ในส่วนของ จุดทศนิยม อันนี้น้องๆก็ตั้งเอานะครับ มันจะมีอยู่แค่นี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมปิดออกไปนะ จากนั้นมาที่ตรงนี้ใหม่นะครับ มาตรวจสอบนะครับ ตรงหัวข้อ performance นะครับ performance เนี่ยเรามาดูตรงหัวข้อ template นะครับ เรามาดูตรงหัวข้อ template อันนี้คือสไตล์ที่น้องๆตั้งค่าไว้นะครับ มันก็จะโชว์เป็น template เก็บค่าเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มตั้งหน้าจอกันก่อนนะครับ อย่างแรก ที่จะเห็นอยู่ตรงนี้ ผมจะอธิบายในส่วนของ default tray ก่อน นะครับ ไอ้ถาดพวกนี้นะฮะ ถาดพวกนี้ จะมาอธิบายในเรื่องของ tag ด้วยนะฮะ tag อ่ะผมบอกไว้ก่อนเลย tag นี่เปลี่ยนจาก layer นะฮะ ยอมรับว่าตอนแรกก็ตกใจ นะครับผมคืออ่ะเปลี่ยนเป็น tag ก็ tag นะฮะ ก็ว่ากันก็ลองมาดูนะฮะ ลองมาดูเขาเปลี่ยนนะครับสำหรับคนที่ชอบใช้งาน SketchUp อยู่ก็ต้องตามนั้นนะครับ ปกติมันเป็น layer ใช่ไหมฮะ อันนี้มันเป็น tag นะครับ ผมเดี๋ยวจะมีภาพไปดูนะฮะในตอนท้ายรายการนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยน ไม่ใช้ layer นะใช้เป็น tag แทน นะครับผม โอเค ไปที่ Windows นะครับ เลื่อนมองมาที่หัวข้อนะฮะ default tray มันจะมีปุ่มนะครับ ปุ่มนี้คือ hide tray ถ้าสมมติว่าเรากดปุ่มนี้ไอตัวถาดตัวนี้มันจะหายไป นะครับ เหมาะสำหรับกรณีที่ต้องการใช้ พื้นที่เขียนแบบนะครับ แบบค่อนข้างเต็มนะ ถ้ากดโชว์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเข้ามา แต่ก่อนที่จะกดโชว์หรืออะไรต่างๆนะครับ สัญลักษณ์ทุกตัวที่มีเครื่องหมายถูก เป็นสัญลักษณ์แสดงเห็นว่ามันเป็นการเปิดฟังก์ชันนั้นใน tray ตัวนั้นๆนะครับ ใน tray ตัวนั้นอ่ะนี่นะฮะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ณ ตอนนี้ผมจะตั้งไว้ก่อนนะครับ ผมจะตั้งไว้ก่อนนะฮะ ถัดมานะครับผมก็มาดูกันต่อ ผมจะไล่จากตรงนี้ผมจะไปโฟกัสที่เครื่องมือก่อน นะฮะเดี๋ยวพวกไฟล์พวกimport เนี่ย export เดี๋ยวมาดูกันทีหลังนะผมจะไปโฟกัสที่รูปแบบของการตั้งค่าก่อน หัวข้อ view นะครับผมหัวข้อ view ไม่ใช่ view สิ camera นะจะให้ดู camera ก่อน ปกติถ้าสมมุติว่านะครับเราเขียน ในลักษณะของงานที่ต้องการให้มุมมองมันเป็น perspective นะครับก็ถูกและตั้งไว้ตรงนี้ แต่ก็มีบางคนต้องการตรวจแบบนะครับ โดยดูในลักษณะของ parallel projection เนี่ยก็คือมันจะเห็นแนวแกน x แกน y ในลักษณะแนวเส้นตรงนะครับแต่ถ้าเป็น parallel ในส่วนของ perspective เนี่ยมันจะเห็น เป็นลักษณะของ มุมมองในรูปแบบของสายตา แต่ทั้ง 2 ตัวนะครับ ถามว่าเวอร์ชันที่มันผ่านมา SketchUp Support กับตรงไหนมากที่สุด บอกได้เลยว่าเป็น perspective เป็น parallel เนี่ยมันจะขาดนะครับ มันจะขาดนะ นะฮะไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรบ้าง แต่เคยใช้งานและแล้วก็จะมีปัญหาหลายๆคนที่เอามาแชร์กันนะครับ ก็ แยกเป็นเคส by เคสแล้วกันเนาะถ้าแบบงานไหนอยากจะใช้ parallel ก็ มาดูอยากจะใช้เป็น perspective ก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ อันนี้คือมุมมองนะฮะ โอเค ไปที่ view นะครับผมมาที่ toolbar กดไปที่ toolbar ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้ตารางนะครับ เป็นตาราง toolbar ขึ้นเข้ามา ดูแบบนี้นะฮะ เราจะเซตแถบเครื่องมือไว้ เป็น standard เลยก็ว่าได้สำหรับ SketchUp ก็คือ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับผมประมาณนี้ ผมจะเลือกนะครับในส่วนของอันนี้มันจะมี รูปแบบนะครับที่เราจะตั้งค่าไว้ส่วนเราต้องการตั้งค่า tag แทน layer นะฮะอันนี้ tag แทน layer นะครับผมก็ติ๊กตรงนี้นะครับ มันจะมี tag ตรงนี้เข้ามาเห็นไหมฮะ มันไม่ได้หายไปไหนนะ ความหมายก็คือมันไม่ได้หายไปไหน มันก็เป็นรูปแบบของ layer นั่นแหละที่อยู่ตรงนี้นะครับผมเปิดมันขึ้นมาก่อนมุมมองวิวนะครับผมหลักๆที่เราจะใช้งาน มาที่ไอตัว standard ไอพวกเนี้ยนะครับ คือ มีน้องๆหลาย ๆ คนเปิดมันเข้ามาจริง ๆ นะครับ ก็ ถามว่าเหมาะไหมในการใช้งานมันก็เหมาะแหละสำหรับการใช้งานใครที่ไม่ถนัดใช้คีย์ลัด อย่างเช่น Ctrl Z Ctrl Y พวกอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ undo redo นี่นะฮะนะครับประมาณนี้ก็เปิดตัว Standard ขึ้นมา แต่ Standard เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ตั้งไว้แบบนี้ ผมจะแนะนำให้ตั้งไว้แบบนี้ ทีนี้ประเด็นมันก็คือถ้าสมมติว่ามอนิเตอร์นะครับของใคร ของน้องๆคนไหนมันเล็กนะครับ อาจจะต้องจัดเป็น 2 แถว แต่พอจัดเป็น 2 แถวมันเหลือพื้นที่เขียนแบบน้อย พิจารณาเอานะ อันนี้พิจารณาเอานะครับว่าจะเซตเป็นแบบไหนนะครับ จะเซตเป็นแบบไหน ถ้ามีพื้นที่เยอะส่วนใหญ่นะครับผม ก็จะตั้งไว้คล้ายๆแบบนี้ ซึ่งมันก็จะคล้ายกับตัวโปรแกรม AutoCAD นะฮะหรือ ในส่วนของการปรับสภาวะแวดล้อมของ AutoCAD นะครับผมประมาณนั้นนะ อันนี้เลือกเอานะครับผมไปที่ Length นะครับ length tool set อันนี้กดครั้งเดียวเลยออกมาทั้งหมดนะครับผมประมาณนี้แต่ว่าถามว่ามันซ้ำกันไหมมันก็ซ้ำแหละ แต่โดยปกติเราก็จะ standby ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับประมาณนี้ก่อน ส่วนตัวอื่นๆก็จะมาไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับมาไล่ดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะเอาตัวไหนออกมาโชว์บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของสไตล์เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง สไตล์นี้นะฮะที่ไม่ได้ออกมาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้มุมรูปแบบของตัวนี้ นี่นะฮะถามว่าเอาออกมา ได้ไหมมันก็ได้แหละ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จำเป็นที่ต้องเอาพวกแถบคำสั่งอื่นออกมาอีกนะครับ แต่ในส่วนของสไตล์เนี่ยมันไว้เปิดรูปแบบของโมเดลซะมากกว่านะครับอ่ะ ผมอธิบายแบบนี้สำหรับน้องๆที่กด นะฮะที่กดเอาเครื่องมือออกมาพูดไม่หมด <laughs> มันจะเห็นเป็นแถบไอตัวไข่ปลาอยู่ด้านหน้า เราสามารถเซตแบบนี้ได้นะครับเซตคือดึงเขาแล้วก็ลากออกมาได้นั่นแหละนะครับผม ผมเอาแค่นี้ก่อนนะผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ปิดออกไปนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยอันนี้จะเป็นหัวข้อนะครับที่เราเปิดไฟล์อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแถบนะครับ เครื่องมือนะเป็นลักษณะแถบเครื่องมือ คือมันจะมีเป็น toolbar นะครับ เป็น menu bar เป็นพวกอะไรต่างๆพวกคืออันเนี้ยน้องๆนะครับที่ใช้งานตัวโปรแกรมเขียนแบบเนี่ยนะครับ พยายามมองให้ออกว่าไอ้กลุ่มคำสั่งนี้มันโฟกัสอยู่ตรงประมาณไหน นะครับผมนอกเหนือจากการ ใช้งานคีย์ลัดนะครับ นอกเหนือจากการใช้งานคีย์ลัดเนาะอันนี้ก็จะเป็นทักษะอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมที่จะช่วยให้เราเขียนแบบได้ไวขึ้น โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการเซตหน้าต่างการใช้งานทีนี้ มาดูในเรื่องของ แกนนะฮะเราเรียกว่าเป็นแกน คือปกติถ้าเรามาที่หัวข้อ view เนี่ยนะฮะมันจะมีตัวนี้นะฮะ axis นี่นะครับ คือตัวนี้ถ้าปิดเนี่ย ตัวของเขาก็จะไม่มีเส้นนะครับ นี่นะฮะ ไกด์นะครับ อันเนี้ยมันเหมือนกับไม่ค่อยแสดงผลนะฮะ แต่ว่าตัวหลักๆที่เราจะ stand by ไว้ใช้งานเนี่ยก็คือไอ้3ตัวนี้แหละ Shadow จำเป็นต้องใช้ไหมนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองที่ น้องๆอยากจะดูแล้วกันนะครับผมทีนี้ ในส่วนของตัว สัญลักษณ์ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเราเรียกว่าเป็นรูปคนนะเป็นลักษณะของรูปคนนะครับ คือโดยปกติเนี่ยในลักษณะของไอ้รูปเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป ตามเวอร์ชัน มันมีหัวข้อนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนในกรณีที่เราอาจ จะซ่อนนะฮะลักษณะการซ่อน ซ่อนเดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะเราคลิกไปที่นี้ก่อนคลิกไปที่ตัวคนเนี่ยนะฮะคลิกขวา นะฮะ คือกรณีเนี้ยมันจะมีหัวข้อ hide นะฮะ hide มันเหมือนกับซ่อนนะฮะมันเหมือนกับซ่อนนะครับคือกดไปปุ๊บมันก็หายนะ เห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเอาออกมานะเอาตัวนี้ออกมาคือกรณีนี้คือการซ่อนใช่ไหมฮะเรามาที่ view มันจะมีหัวข้อตรงนี้นะฮะ show hidden object ถ้าเรากดเข้าไปหนึ่งครั้งมันจะเห็นเป็นเค้าโครงเป็นเส้นร่างเนี่ยนะฮะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็คลิกไป นะครับคลิกขวาแล้วก็กด เนี่ยนะฮะ unhide แล้วก็กลับขึ้นมานะครับคือกรณีนี้จะให้เห็นตำแหน่งก่อนนะจะให้เห็นตำแหน่งของตัวนี้ทีนี้ถ้าสมมุติว่าลบทิ้ง เราคลิกแล้วเรา delete ใช่ไหมฮะ คือตัวนี้มันจะอยู่ตรง component นี่นะฮะเดี๋ยวมันคลิกเข้าไป นะครับผมแล้วก็ อยู่ตรงนี้นะฮะตรงหัวข้อตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนเมาส์ลงมามันจะมีเนี่ยฮะตั้งแต่ รูปของเวอร์ชั่นอื่นๆเนี่ยเราคงจะคุ้นเคยนะฮะ ดึงออกมานะครับก็มาวาง ประมาณนี้นะครับการ เซตนะครับในเรื่องของการปรับสภาวะแวดล้อมก่อนการเขียนแบบนะครับ
สินค้าที่เรามีจำหน่ายก็จะจำหน่ายใน ทั้งใน Lazada นะครับแล้วก็ Shopee นะครับใน Lazada เพื่อนๆเข้ามาใน Lazada ก็เข้าไปที่ ถ้าสนใจ SketchUp ก็พิมพ์คำว่าชุดคู่มือเรียน SketchUp เนี่ยครับคลิกเข้าไปตรงนี้ก่อน จะให้ดูก่อนว่าสินค้าของร้านนะครับชุดวิดีโอการสอนของผมมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะเป็นชุดนี้นะครับคลิกเข้าไปก่อนนะครับคลิกเข้าไปก่อน นะครับจากนั้นถ้าอยากจะดูเพิ่มเติมนะครับอันนี้มันจะมีเป็นวิดีโอให้ดูได้นะตัวอย่างการเรียนการสอนก็ไปดูได้ในเวอร์ชัน2020 ครับ ผมเรียนแบบนี้ในเวอร์ชัน2019 2020 หรือ 2021 เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างมากมายครับ มันใช้งานได้เหมือนกันคล้ายกันแต่ผมยังมองว่า 19 กับ 20 เนี่ยมันไป support กับ โปรแกรมบางตัวได้ดีกว่า 21 ยกตัวอย่างเช่น Lumion นะใครที่เอาไป render ใน Lumion ผมมองว่า 20 น่าจะเหมาะกว่าไหมนะครับแต่ว่าแล้วแต่นะใครที่มีเวอร์ชันไหนก็ลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันหรือสงสัยก็สอบถามได้หรือสามารถเข้าไปดู ร้านนะครับตรงนี้นะฮะกดตรงนี้นะฮะเข้าไปดู ก็จะมีสินค้าเข้าไปตรงคำว่าสินค้าทั้งหมดนะครับในร้านก็จะมีจำหน่ายอะไรบ้าง เนี่ยฮะก็จะเป็น SketchUp มีหนังสือให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นบ้าน2ชั้น อันนี้ก็เป็น SketchUp อันนี้ใช้งานกับ Lumion เลยนะครับแล้วก็ยังมี SketchUp ในเวอร์ชันอื่นๆนะบ้านชั้นเดียวนะครับแล้วก็จะมี2ชั้นด้วยนะครับมีหนังสืออันนี้หนังสือตามตลาดทั่วไปก็มีจำหน่ายนะครับของเจ้านี้ค่อนข้างละเอียด นะครับผมก็รีวิวของเขาอยู่หลายตอนเหมือนกันหรือใครจะสั่งซื้อกับผมก็ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ Lazada นะครับในส่วนของ Lazada นะครับไอตัวนี้นะครับ ชุดคู่มือการเรียนชุดคู่มือการเรียน SketchUp เดี๋ยวผมจะไปที่